บ่ต้องขนาดนั้นก็ได้
โอเคบ่นะ
ฮะ
เดี๋ยวเชิญมาเลย ส่งมาเลย
บ่ บ่
เจ็ดจ้อย เจ็ดจ้อย
แล้วสิมาให้ข่อยเอาล่ะ
อ๋อ มันสิบ่ได้นอนบ่ล่ะ สิมาให้วะ
เออ
เดี๋ยวถลอกนิดหน่อยเลยสิ
เจ้าเบิ่งทางหน้าทางหัวเพียงแล้วบ่
อ่ะ เร่ง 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 เร่ง
พอดี เร่ง เร่ง พอดี มันพอดีอยู่นี่
เฮ้ย เจ้าเพิ่นไปเบิ่งทางข้างนี่นะ ข้างหน้า
ไหนทางคุณ
ออกมาอีก
โอ้ย เกิน
เออ นี่ละ เอาออกมาซ้ำนี่ละพอดี
ถอยลงอีก
ไปไหนความ
พอ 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 ขึ้นอีก ขึ้นอีกหนึ่งชุด พอ จะไปหยุด เออ นี่ นี่ นี่
พอ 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 ประมาณนี้เนาะ
โอ้ พอดีงาม บ่มีไผขึ้นเลยนี่ เดี๋ยวจะขึ้น เจ็ดแปดคนบ่มีไผขึ้นจักคน
เอามาใส่ท้องเลย
เอาไปเอามาเจ้าของบ้านโก้ยขึ้นคำเลยเหรอ ได้แผ่นหนึ่งจักเฮียก็ได้
โอ้ เปลี่ยนเกือบหมดเลย เหลืออยู่สองแผ่นเลยเนาะ
มาเบิ่งแปะให้นะ
แปะอยู่พี่
นี่เบิ่งส่วนแปะนะนี่ ส่วนแปะ กึ่งกลางบ่
คือเครื่องคักแท้
ให้มันเครื่องบ่ล่ะ
ถอย ถอย ไปทางทิศเหนือ เอาลงอีก อีก อีก อีกจักหน่อย พอ
ท่านไหนขยับอยู่
เอาคอมันเลยเด้อ ส่วนนี้พอแล้ว ส่วนนี้
ท่านไหนขยับอยู่บอกว่าพอแล้ว
บ้าขยับเลยดิ
โอ้ พอดี พอดี พอดี
อันชื่อของเจ้าเปลี่ยนแล้วเด้อ ทีพีโกโก้ไลท์มาแล้วเด้อ
ทีพีโกโก้ไลท์
เออ มันเปลี่ยนชื่อแล้ว
จ้ะ ไม่เห็นโกโก้ไลท์ก็เลยพลาดไปเมื่อกี้นะ
นี่ยังก็ทีพีโกโก้ยังก็
ไม่ เมื่อกี้บอกทีพีโกโก้ไลท์ สงสัยคิดถึงน้องโกโก้ไลท์ก็เลยพูดพลาด
ลุง
ผิดพลาด เอฟซี
ลุง แต่ว่ามีสายไฟเด้อ
ไปเด้อ เอฟซีเด้อ
สายไฟอยู่ไหน
บ่เป็นหยังดอก พลาสติกดอกอันนั้น
เบิ่งแล้ว เห็นแล้ว เห็นอันนั้นสายมันอยู่
ลุงเบิ่งถึงสายไฟบ่ลุง
แล้ว
สายไฟลุง
ฮะ
สายไฟ
ใส่ไฟใส่
เอาละเอาไปกันนี่เมื่อกี้
ถอด
ร่อนท่า มันออกไฟออก
เอาออกบ่
เอาออกกับลุงมันถึงสายไฟ ไฟช็อตเลย ออก
มีฉนวน สังกะสีรุ่นนี้มีฉนวน
จุดสายไฟบ่เชียด
แม่น
นี่ตรงไหนบาทนี่
ขยับ ขยับนิดหนึ่ง
บ่ต้องใส่เลยมองนี่
บ่มันแล้วไฟล่ะ
มันต้องพันเทป เดี๋ยวลุง
ฮะ
มันต้องพันเทปเดี๋ยว
เอาเทปมาพันแม่ ซับไฟออกก่อนก็ได้
พี่ใช่เรามีเทปบ่ถ้าไหนถ้าเรา เดี๋ยวไปเอาน้ำพี่ใช่มาพันสายไฟ
เอามาพันเลยมาพันเลยเดี๋ยวก็ค่อย เราเอากระดาษมาค่อยแปะก็ทำมาได้ได้ลุ่ม น้ำเขาได้
เอาสาดรถบ่
ว่าอันถ้าเราเอาสายไฟ
คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ
เอาจากเพลงลง
แหม เอาจากเพลงเอาจากเพลงมาขึ้นมาเต้นมา
ร้อนไหมลุงอยู่นั่น ร้อนไหม
วันนี้เหรอ
วันนี้
วันนี้อากาศร้อนแต่ตอนนี้ไม่ร้อน
ไม่ร้อนอ่ะ
มันเป็นน้ำหนาวร้อนๆ เออถือไฟหรือจะชิดเมื่อกี้ไฟกระเด็นเลยอ่ะ ขันน็อตขึ้นมาแล้วไฟกระเด็นเลย เรื่อง งานความสูงไว้ใจผม ลวก ไว้ทองไว้ทอง โอ้ถูกใจไฟคือ
ได้หรอ
โอ้เจ็บเจ็บ
มันพันมาได้แล้วอยู่เทิงพี่
โอ้
เอาไปงูนะบอก
เอาเจ๊กระดาษไป
มันอยู่เทิงหลังคาเลยลุง
ฮะ
มันอยู่เทิงหลังคาเลย มันต้องไอ้ยกไอ้แผ่นขึ้นน่ะ
โอ้ยกขึ้นแล้ว
เราลุงอันยับสายไฟออก
มันเพดานเนี่ยข้างใต้
เอาเบเกอร์ลงแล้ว เอาเบเกอร์ลงแล้ว
ลงแล้วบ่
เอาลงแล้วลงแล้ว
เออลงไปได้สายไฟนะ ออกแล้วเป็นบ่
เอาออกแล้ว บ่อันสายไฟแล้วเอาเบเกอร์ลงอันนั้นมันต้องพันกันเครื่องไง
ไปพันมันต้องขอเห็นสายไฟอยู่เลยนี่
อันนี้เจ้ายิ่งออกเมื่อกี้ไหมลุง
โอ้ตกใจหมด
มันต้องยกสังกะสีออก
เด็กระวังถึงหน้าผากเลยเลย ผมว่า
เจ้ายับออกมาอาทิตย์มันสิไหลตะลุดใส่เจ้า
เรื่อง
ก็ไปตัดต่ออยู่ข้างล่างมาได้สายไฟนะ
มัน มาถึงนี่แล้ว
เดี๋ยวคือบ่ขึ้นไปเครื่องรถ
เอาเก้าอี้แม่เพิ่นเดียวเอาปล่อยเอาปิดหูนี่ก่อนแล้ว เอาเก็บ มีแต่พันตั้งใต้ไปแล้วมันถูกต้องนะ
เนาะ
ไอพี่ชายมาต่อให้ตั้งใต้ไป
เอามาพี่พอจะถึงย้อนที่อย่างที่คุณ
อ้าว บ่ถึงบ่คือเตี้ยแท้
ยังสิย้อนอยู่โอ้
เอาเถอะแม่กะดิ
เอาโพะโพะ
เด้อพ่อ
โอ้
ว่าแต่ว่าเตี้ยนี่ก็เทือนเด้อนี่
ลงไปโพะลงไป
ไปกันขยับ
ขยับ
ยับไปทางหลัง
ขึ้นหรือลง
ยับอีก ยับไปเรื่อยๆทางหลัง พอ ยับอีกหน่อยนึง พอ
ป้าไปซื้อรถ
เออ
ตกเสาอยู่โอ้ยสวนยาง
เอ้ย
คิดฟันใต้เลยพี่ชิดเด้อ
บ่ถึง
ไอ้เก้าอี้บ่ถึงบ่
บ่ สูงเนี่ยป่ะ
อะ